สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ อากาศร้อนครับ รีวิวบักม่วงคือเก่าครับ มะม่วงป่า เพิ่งไปเอามาเมื่อกี้ครับม่วงป่า ม่วงป่าของแท้ มันสุกก็มีมันใกล้สุกแล้วนะครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับน้ำพริก นี่ แก้วยั่วๆ มาพี่น้องมาลองเบิ่ง แดดซะเหลือเกิน ลอง เนี่ยส้มมันต้องกินกับแดดแห้งๆครับ เดี๋ยวไปนำกันได้ เนี่ยเตรียมเลย อันนี้ส้มของแท้ครับ มันพริกยั่ว หนักๆเลย ข้าวคั่วหอมๆครับ เต็มปากเต็มคำ ไป อากาศร้อนหลายครับไม่ต้องไป หารอหาม่วงไหม เฮ็ดกินสู่พี่น้องเบิ่งครับ ส้มครับ โอ้ ร้อนแรงครับ มาเลยครับพี่น้องอยู่ใกล้ ร้อนๆต้องกินส้ม ยังได้สดชื่น คลิปนี้ชวนพี่ชวนน้องมา กินม่วงครับ ไป น้ำพริกรั่วๆครับ มันใกล้ที่สุกเบิดแล้วครับม่วงตัวนี้ ม่วงป่า โอ้ สิสุกเบิดแล้วครับ เจ ริมชีบ่ได้ลงชีครับ ช่วงนี้แดดร้อนหลาย บ่สู้แดด เนี่ยหาม่วงมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เด้อพี่น้อง รวยอยู่ นั่นก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ แดดร้อนๆครับ ม่วงส้มๆ ครับ ม่วงป่า อ๋อ เหลือเลย คลิปนี้กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก็พอครับ บ่ไหว แดดฮ้อน กินต้มหลาย <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามครับ กดเข้ามาเบิ่งครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ